กล่องเฮ็ดสบายสบาย
มองมองพิธีกรก็ได้ค่ะแม่นคุยกันสบายๆไป
จ้า
จ้า อาซาจะเชื่อเข้ามาหรือยังเอ่ย วันนี้ก็ เป็นวันที่เจ็ด นะคะเนาะหมายถึงว่าจัดงานมาเจ็ดมือแล้ว
จ้ะมาเจ็ดมือ
เนาะสนอยวันอาทิตย์นี่ก็สิเมื่อแล้วนะคะเนาะ
ค่ะ
สิเมื่อแล้วนะคะ <laughs> สิกลับสกลนครแล้วเด้อ ฝ่าวมาซื้อ ขอเช็คเสียงเป็นกันค่ะ อ่ะก็กดไลค์กดแชร์กันก่อนนะคะ เอาเสียงชัดเจนค่ะเสียงชัดเจนอยู่ อ่าโอเคค่ะ หมอบไม่ให้
ถือไม้พร้อมบ่
ย่านบ่คะย่านบ่ ย่านไม่บ่
<laughs> ว่าสติ
อ่ะกระทักทายชาวโซเชียลนะคะเนาะเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีชาวโซเชียลนะคะที่ดูอยู่ผ่านเพจของ Sunee Tower แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาช้อปปิ้งอยู่ที่ตึกสุนีเราตรงนี้แล้วก็เดินช็อปอยู่ในงานของดีของเด่นสกลนครนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ก็เข้ามาเลยนะนี่เป็นร้านสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันสำหรับงานของเราในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าแต่ละวันนี่ก็แหม
ค่ะ ค่ะ
แนะนำมาแบบว่าวันละสองสามร้านวันนี้มีร้านเดียวจัดหนักๆเลยนะคะสำหรับร้านป้ากีผ้าฝ้าย
ค่ะ ค่ะใช่
นะคะตรงนี้ก็ตรงมาจากสกลนครเลยนะคะ
ค่ะแหล่งเลยค่ะมาจากแหล่ง
เป็นแหล่งของเขาเลยเนาะแหล่งผ้าฝ้ายสวยๆแล้วก็ย้อมครามธรรมชาติแบบนี้นะคะมาให้ทุกท่านได้ซื้อในราคาแบบไม่แพงนะหลักร้อยถ้าเป็นพันก็พันนิดๆนะคะอันนี้ก็หลายร้านเนี่ยก็รับคนละครึ่งด้วยนะคะของป้ากีผ้าฝ้ายนี่ก็ถึงไม่มีคนละครึ่งแต่ก็ถ้าถูกใจก็ให้ให้ใจไปเลยนะคะให้ใจครึ่งครึ่งหนึ่งไปเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะก็สามารถจะพูดคุยต่อรองราคากันได้นะคะวันนี้นะคะป้ากีให้โปรโมชั่นพิเศษ นะสำหรับใครที่ตามมาจากไลฟ์สดของ
ค่ะ
Sunee Tower เราในวันนี้เนี่ยนะคะก็เสื้อนกยูงที่มีขายอยู่ในร้านนะคะตอนนี้ที่พิธีกรกำลังสวมใส่อยู่นี่ค่ะตอนนี้ค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นเสื้อนกยูง
ค่ะ
นะคะคือมันจะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะทำมาจากผ้าฝ้ายเสร็จปุ๊บเขาจะมีการปักประดับตกแต่งเป็นลายนกยูงนะคะเนี่ยแบบแบบนี้เลยนะคะที่คุณลูกค้าเห็นและต้องขอขอบคุณทางป้ากีผ้าฝ้ายด้วยนะคะที่ได้
มา
มอบชุดสวยๆพิธีกรได้สวมใส่ในวันนี้นะคะได้ใส่ทั้งวันเลยเดี๋ยวจะใส่ไลฟ์ดีพาร์ทด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วย
เป็นพรีเซนเตอร์ให้เลยนะคะก็ทีเดียวไปเลยอันนี้โปรโมชั่นพิเศษที่ป้ากีผ้าฝ้ายให้สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะที่มีขายอยู่ที่ร้านป้ากีร้านเดียวเท่านั้นเสื้อนกยูงปกตินะคะจะขายอยู่ตัวละ
ใช่ ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะใครที่ตามมาจากไลฟ์ในวันนี้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเนี่ยมาซื้อได้เลยถึงวันอาทิตย์สุดท้ายของการจัดงานจากสี่ร้อยห้าสิบบาทจะเหลืออยู่เพียงแค่
ใช่ค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคุณลูกค้าถ้าตามมาซื้อได้บอกเลยนะถ้ามาในร้านแล้วบอกแม่ค้าบอกแม่ค้าพ่อค้าในนี้บอกเนี่ยฉันดูจากไลฟ์นะดูจากไลฟ์วันนั้นน่ะอยากได้เสื้อนกยูงบอกเลยนะคะว่าตามมาจากไลฟ์ได้ราคานี้เลยค่ะสามร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะคุณลูกค้าสวมใส่สบายแล้วก็สวยด้วยมันจะเป็นแบบสไตล์แบบปล่อยๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบแบบชาวเลชาวเลอะไรนิดนึงนี่นะคะมันก็จะใส่สบายๆไม่ได้แบบรัดรูปอะไรมากแต่ถ้าใครอยากจะแบบให้เห็นทรวดทรงหน่อยนิดนึงก็อาจจะเอาเข็มขัดอะไรมารัดไว้อย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าปล่อยอย่างเงี้ยคือทรงเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะสวยสบายๆอยู่แล้วแต่นี้มันจะมีอยู่หลายหลายหลายลายให้เลือกสำหรับเสื้อนกยูงนะคะเราจะมา
ค่ะ ขึ้นอยู่กับการมัดย้อมด้วย
เอามาที่เสื้อนกยูงก่อนไหมคะเนาะขายเสื้อนกยูงกันก่อนช่วงนี้ใครที่อยากได้เนี่ยนะคะจะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะสำหรับเสื้อนกยูงอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นะคะ
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่นะคะก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะนี่เห็นไหมคะก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะเสื้อผ้าฝ้ายแล้วก็มาปักเป็นลายนกยูงแบบนี้นะคะก็จะมีหลากหลายสีสันแบบนี้ก็คือถ้าซื้อปกติก็ตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะคะถ้าตามมาจากเพจเราก็สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าสำหรับปากีผ้าฝ้ายนี่นะคะอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่ก็จะสวยๆนะคะเป็นสีขาวสี สีครามโดยส่วนมากก็จะเป็นสีขาวกับครามผสมกันอันนี้จะเป็นทูโทนหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสีขาวสีครามปนกัน ก็จะเก๋ที่สำคัญต้องมีนกยูง อยู่ในนี้นะคะเพราะว่าเป็นเสื้อนกยูงจะเป็นนกยูงโดยมากจะเป็นนกยูงคู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นคู่คู่ผู้ตัวเมียอะไรไหมคะอยู่ในนี้
ค่ะใช่ เป็นคู่ค่ะ
เป็นเป็นคู่กันเลยนะคะตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ตัวผู้
อยู่ด้วยกันไปเลยนะคะอันนี้คือมีอยู่หลายตัวจริงๆเขาไม่ได้เอามาเยอะเนาะไม่ได้มาเยอะมีไม่ถึงสิบตัวนี่ก็ขายไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะคะ
จะหมดแล้วค่ะ
สำหรับเสื้อนกยูง จะหมดแล้วคือก็หมดแล้วก็หมดเลยเพราะว่าเหลืออีกสามวันสุดท้ายที่จะได้มาช้อปปิ้งนะคะก็มาซื้อกันได้เลยตรงนี้ก็จะประมาณแบบไซส์
ค่ะ
M อะเนาะใส่ได้สบายๆอย่างเอเซนซี่คนตัวเล็กๆเงี้ยใส่ไซส์นี้ได้นะคะเนี่ยก็จะเป็นเสื้อนกยูงที่เรามาขายแล้วก็ที่แขวนอยู่ด้านบนตรงนั้นจะเป็นเสื้อนกยูงที่เราเอามาโชว์นะคะลูกค้าสนใจก็เดินเข้ามาได้เลยสำหรับใครที่อยากจะซื้อเสื้อนกยูงสวยๆนะคะแล้วก็ที่อยู่ในราวตรงนี้ที่ของป้ากีผ้าฝ้ายเนี่ยเขาก็จะ มีเสื้อเป็น
เสื้อยืดมัดย้อมค่ะมัดย้อมคาม
อ่าเป็นเสื้อยืดมัดย้อมนะคะเสื้อยืดนี่ก็คือเป็นผ้าคอตตอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาทำเป็นเสื้อยืดก็จะมีทั้งแบบคอวีคอกลมนะก็จะมัดย้อม เนี่ยนะคะที่แหละก็เป็นลายก็จะมีกรรมวิธีในการย้อมสี นะคะแล้วเป็นสีสีครามที่ได้มาจากเปลือกไม้ นะคะก็เอามาย้อมสวยๆแบบนี้แต่นี่ขายอยู่ตัวละร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้าตอนนี้ถ้าใครอยากได้เสื้อยืดสวยๆมาสวมใส่นะคะก็มีอยู่หลากหลาย นี่อันนี้ก็อีกหนึ่งลายนะคะตอนนี้หลายลายอยู่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบออกสีเขียวหน่อย
ตัวนี้จะเป็นงานย้อมมะเกลือค่ะ
อ่าอันนี้เป็นย้อมมะเกลือนะคะจะได้เป็นสีนี้ออกมาเนาะเราส่วนมากจะคุ้นชินกับสีเป็นสีคราม
ค่ะ เป็นมะเกลือแล้วก็ครามเขาจะออกเป็นโทนสีนี้ค่ะ
อืมเอามะเกลือกับครามมาผสมกันก็จะได้เป็นโทนสีนี้ออกมา
ค่ะถ้าเป็นสีมะเกลืออย่างเดียวจะออกสีน้ำตาล
อ๋อ
แต่นี้เราย้อมครามเข้าไป
ถ้าเป็นสีมะเกลืออย่างเดียวจะออกสีน้ำตาลนะคะ
จ้า
นี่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 นะคะ นี่ก็ครามผสมกับมะเกลือก็จะได้เป็นออกสีแบบเขียวๆเป็นแบบเขียวขี้ม้าหน่อยอะไรพวกนี้นะคะลูกค้าตอนนี้แล้วก็ที่ร้านป้ากีเนี่ย
มีลูกค้าทักมานะคะ
อ๋อเหรอคะเหรอคะแอดใครเอ่
แม่ปอคนเดิมบอกว่าเสื้อยืดมีไซส์ใหญ่ไหมคะ
ย คุณแม่ปอคนเดิมเสื้อยืดมีไซส์ใหญ่ไหมน่ารักจังเมื่อวานก็ทักมานะเสื้อยืดไซส์ใหญ่สุดคือ ไซส์อะไรคะ
เอ็กซ์แอลค่ะเอ็กซ์
ไซส์ L
แอล เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เหรอคะ
หรือว่าหมดแล้วไม่แน่ใจนะคะ
ไหนดูซิคือเหลือเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหลือแค่นี้ ไซส์ใหญ่สุดที่ร้านบอกว่าเป็น เอ็กซ์ แอล แต่ไม่รู้ว่าแต่อันนี้อันนี้คือไซส์ L นะคะ
น่าจะหมด
ตัวนี้คือไซส์ L ค่ะ นี่นะคะ
น่าจะหมดค่ะ เอ็กซ์ แอลเดี๋ยว
เอ็กซ์ แอล เหลืออยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
น่าจะหมด
แน่ใจ เดี๋ยวเจ้าของร้านนั้นหาดูให้นะคะแต่ในที่เห็นอยู่ตอนนี้คือไซส์ L นะคะคุณแม่ปอคนเดิมถ้าสนใจยังไงก็ทักแชทได้นะคะถ้ามาตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์ของป้ากีไปเผื่อจะได้แบบคุยกันแล้วก็เดี๋ยวส่งส่งสินค้าทางเคอรี่ขายออนไลน์กันไปเลยนะคะตอนนี้เพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่ก็ลูกค้าที่ออนไลน์ก็สนใจกันเยอะนะคะได้ฝากเบอร์ไปนะคะอ่าไหนๆก็พูดถึงเบอร์แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
เอ็ม ซี ที่ฝากให้เลยแล้วกันของป้ากีเบอร์อะไรคะ
กดนี้นะคะ
เบอร์โทรที่ร้าน
<laughs> นำบัตร จะเป็น
อ่าก็จะมีนามบัตรให้ด้วยนะคะมีสองเบอร์ นี่ก็ add ไลน์ได้นะคุณลูกค้าศูนย์แปดสาม หกหกหกนะคะหกหกหก หนึ่งสี่สี่ห้า
แล้วก็เบอร์ข้างล่าง
นะคะนี่เบอร์หนึ่ง อ่ะส่งไปก่อนศูนย์แปดสาม หกหกหก หนึ่งสี่สี่ห้านะคะคุณลูกค้าทักมาได้เลยอันนี้ เอ็ม ซี ซี ก็ฝากเบอร์ไว้ให้แล้วนะจ๊ะตรงนี้ก็ทักแชทกันไปได้นะคะ แล้วก็ที่อยากจะแนะนำคุณลูกค้าในป้ากีผ้าฝ้ายเขาจะมีชุดที่เป็นแบบออกทรงแบบชุดดอยน่ะคุณลูกค้าอันนี้แต่ว่าทำมาจากผ้าฝ้ายทั้งหมดเลยนะคะผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของสกลนครเราเองเลยตัดเย็บออกมาเป็นทรงดอย
ค่ะ
แต่ว่าเห็นไหมคะเนี่ยตรงชายเสื้อมันจะเป็นเอกลักษณ์ของสกลนคร
จะมีลูกเล่น
คือเอาตัวผ้าตีนซิ่นน่ะเอามาทำเป็นชายเสื้อนะถ้าทางดอยไม่มีแบบนี้นะคะทางดอยก็จะเป็นลายดอยอะไรของเขาไปแต่เนี้ยของอีสานเราทำได้ นะทำได้แล้วก็ทำทรงแบบนี้ด้วยมันก็ออกในแบบเสื้อดอยแต่มันจะสวยอ่ะ มีคนรู้สึกว่าสวยกว่าเสื้อดอยอีกนะ นะของของทางอีสานที่เราทำเนี่ยนะคะถ้าเสื้อลักษณะแบบนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ตัวละสามร้อยห้าสิบบาท ใช่ไหมคะก็ราคาไม่แพงนะราคาหลักร้อยเท่านั้นเองแล้วก็เสื้อผ้าฝ้ายเนี่ยมันจะใส่สบายนะคะมันจะไม่ร้อน
ค่ะ
เวลาแบบหน้าหนาวอย่างเงี้ยมันก็จะอุ่นนะเป็นคุณสมบัติที่มันปรับเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมินะคะคุณลูกค้าอันนี้นี่อันนี้ก็อีกทรงหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบเส้นๆยอยๆหน่อยเห็นไหมคะตัวเนี้ย นี่เอาลายตีนซิ่นมาทำเป็น เป็นชายเสื้อนะคะสวยแล้วก็มีมีหลายไซส์อยู่นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ลองทักกันมาดูได้ถ้าใครสนใจแล้วก็มีแบบที่เป็นทรงยาวแบบนี้ด้วยนะคะคุณลูกค้านี่ อืมนี่ก็สวย ผ้าเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้หมักโคลนเลยใช่ไหมคะเนี้ย
ค่ะ
ก็นุ่มแล้วนะคะนุ่มแล้วยิ่งผ้าฝ้ายเนี่ยถ้าซักซักยิ่งซักยิ่งนุ่ม คุณสมบัติพิเศษเขาเนี่ยนะคะเนี่ยก็ทรงเนี้ย ออกแนวแบบคุณนายอ่ะคุณนาย คุณนายเก็บเก็บค่าแผงอ่ะอันนี้ <laughs> รวยอะดูร่ำรวยเป็นคุณนายเก็บค่าแผงในตลาดเนี่ยทรงเนี้ย เนี่ยเก๋ๆคุณนายเดินตลาดก็จะไม่ร้อนเนาะ
ค่ะ
เนี่ยแบบนี้เพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายไงดีต่อธรรมดีต่อสุขภาพนะคะเอออันนี้ก็จะเป็นแบบสีเข้มหน่อยค่ะนี่จริงๆตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นผ้าคลุมตัวใช่ไหมคะผ้าคลุมตัวผืนมันใหญ่ก็เลยเอามาตัดเป็นเสื้อผ้าได้ นะตัดออกมาเป็นเสื้อออกมาเป็นผ้าซิ่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคุณลูกค้าอย่างตัวยาวแบบนี้จะขายราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตัวนี้หกร้อยห้าสิบค่ะ
ถ้าเป็นตัวยาวนี่หกร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าเป็นตัวสั้นก็สามร้อยห้าสิบนะสงวนราคาอยู่แค่นี้นะหลักร้อยเองนะคะคุณลูกค้าปกติถ้าไปไปเมืองทองเนี่ย
ใช่ ค่ะ
อุ้ยเกือบพันนะ
จ้ะ
บางทีเป็นพัน
เป็นพันค่ะ
นะคะเพราะว่าร้านนี้ก็คือไปไปเมืองทองธานีมาแล้ว ทุกปีแต่ปีที่มันแบบโควิดระบาดแล้วก็งดเว้นไว้ไม่ได้ไปใช่ไหมคะร้านนี้คือไม่ธรรมดานะคุณลูกค้าแล้วก็คือคือพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นดีไซเนอร์ออกแบบเองนะคะออกแบบเองตัดเย็บเองอะไรทุกอย่างเลยนะคะก็เก่งมากจริงๆเลยค่ะอ่ะทีนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในนะคะคุณลูกค้าตรงนี้สำหรับปากีผ้าฝ้ายที่แขวนอยู่สวยๆอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยทรงอันนี้คือออกแบบเองเลยใช่ไหมคะด้านบนเนี่ยค่ะคือแม่ค้าเป็นดีไซเนอร์ค่ะออกแบบเองทั้งหมดเลยนะคะก็จะเป็นชุดผ้าฝ้ายที่ตัดเย็บออกมาแบบทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะออกงานต่างๆได้แบบสวยหรูดูเก๋เลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้านี่ก็เป็นเสื้อสำหรับคนคุณผู้หญิงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมแบบคุณผู้ชายต่างๆเหล่านี้นะคะแบบเสื้อคุณผู้หญิงเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
ค่ะ ตัวนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
พันหกนะคะถ้าทรงคุณผู้หญิงแบบนี้ถ้าแบบด้านบนคุณทรงคุณผู้ชายแบบนี้คือ
จ้า ก็ราคาเหมือนกันเลยค่ะ
ราคาเท่ากันเลย
ใช่
นะคะพันหกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าเนี่ยดูสีสวยๆเลยค่ะอันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาททรงนี้ก็ พันหก ใช่ไหมคะทรงนี้แล้วก็เสื้อนกยูงเมื่อกี้นี้อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแล้วก็เราจะมีเราจะมีสิ้น
ค่ะ
กระโปรงแหละเป็นกระโปรงเลยค่ะอันนี้เป็นกระโปรงที่ตัดเย็บออกมาแบบสมบูรณ์แบบแล้วเรียบร้อย
กระโปรง สวมใส่ได้เลย
นะคะ มีมีซิปนะคะมีซิปด้านข้างสวมใส่ได้เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบยางยืดให้สำหรับเอาไว้เวลาเราอาจจะทานเยอะหน่อยเรายืดได้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้นะคะก็ เนี่ยถ้าสวมใส่ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นแบบลูกค้าข้าราชการเนี่ยจะชื่นชอบนะคะแบบนี้เพราะว่าท่านจะได้สวมใส่อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
ลักษณะนี้นะคะแล้วก็มาซื้อใส่กันเยอะถ้าเป็นกระโปรงแบบสำเร็จรูปแบบนี้เราจะขายอยู่ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะไม่ถึงพัน
จ้า ไม่ถึงค่ะ
ปกติมาพันสองพันห้านะ
ใช่ค่ะ
เออในช่วงนี้ก็คือว่าคือแม่ค้าก็ช่วยแม่ค้าก็ช่วยด้วยเพราะว่าโควิดโควิดมาหลายคนก็ลำบากเงินทองก็ไม่อยากจะจับจ่ายเท่าไหร่แต่ถ้าได้เจอของดีราคาถูกเพราะว่าแม่ค้าก็ลดราคาพิเศษนะเฉพาะในช่วงโควิดนี้เลยคุณลูกค้าถ้ามีกำลังซื้อนะก็สามารถที่จะมาซื้อได้เพราะว่าตอนนี้เขาลดเยอะมากนะคะถือว่าป้ากีผ้าฝ้ายก็เอาสโลแกนตามห้างแหละลดประชดโควิดให้ไปเลยนะคะตรงเนี้ยเออเข้ากันดีเข้ากันดีนะคะมีหลากหลายสีสันนะคะคุณลูกค้าอันนี้นี่อันนี้เป็น
ค่ะ
สีเหลืองนะคะนี่เป็นสีเหลือง ผ้านี่ก็คือเป็นผ้าคลุมไหล่แหละตรงนี้เลยผ้าคลุมไหล่ที่เราเอามาคลุมไหล่แล้วก็มาตัดเป็นซิ่นเนี่ยนะคะเนี่ยผ้าคลุมไหล่ก็จะมีขายเหมือนกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะคือถ้าเป็นแบบผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะคะคือมันจะเป็นลวดลายแบบ สกลนครแท้ๆเลยนะคะอนุรักษ์วัฒนธรรมไปเลยแล้วก็มีขายที่ร้านป้ากีด้วยผ้าคลุมไหล่เราขายอยู่ผืนละ
ค่ะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นลายเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผ้ามัดหมี่
เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยแท็กติกพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของราคาค่าฝีมือลายต่างๆที่ทำออกมานะคะเนี่ยก็จะมีทั้งสีชมพูสีอะไรย้อมเนี่ยย้อมสีครั่งใช่ไหมคะได้สีชมพูมาแบบนี้ย้อมสีเปลือกไม้แล้วก็ย้อมสีครามอันนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีผ้าฝ้ายเองเลยโดยธรรมชาติสีขาวเนี่ยนะคะเนี่ยก็จะมีแบบนี้ได้แบบได้ซื้อกันด้วยนะคะคุณลูกค้าหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นสี
มาฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะแล้วเรากลับไปตรงด้านหน้าของเรานิดนึงค่ะ ตอนนี้ของป้ากีเนี่ยก็จะมีเรื่องของผ้าสิ้น มาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ ผ้าสิ้นลายสวยๆจากสกลนครนี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะก็เลือกได้คุณลูกค้าสำหรับผ้าสิ้นนี่ก็ขายอยู่ผืนละเท่าไหร่คะ
มีราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็หนึ่งพันสองร้อย
อ่า อ๋อก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะคะก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เกินนี้สำหรับผ้าสิ้นนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผ้าสิ้นแบบ สีสดใสหน่อยนะคะชาวอุบลราชธานีจะชอบสีสดๆแบบนี้ก็จะเป็นแบบสีเปลือกไม้สวยๆนะคะก็เอามาทำให้มันสดใสคุณลูกค้าก็ซื้อไปสวมใส่ได้นะคะสวยๆราคาไม่แพงราคาหลักร้อยหลักพันนิดๆนะคะอันนี้มีผ้าเม็ดนะคะแบบนี้นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นผ้าเม็ดค่ะเป็นผ้าฝ้ายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่นี่จะเป็นผ้าเม็ดสีขาวเลยขาวล้วนเราเอาไปย้อมเองได้นะคะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ไปย้อมครามได้
นะคะ อยากย้อมครามก็ย้อมเองได้แล้วหรือจะซื้อเป็นแบบว่าใช้สำหรับงานพิธีการต่างๆถ้าซื้อเป็นผ้าขาวแบบนี้ส่วนมากเนี่ยเราไปใช้ที่ที่วัดโดยส่วนใหญ่นะคะไปคุ้มนั่นคุ้มนี่แล้วแต่แบบนี้ก็มาซื้อได้นะคะถ้าใครสนใจอยากจะซื้อไปถวายวัดอันนี้ก็ได้ว่าช่วงนี้ก็ยังออกเข้าพรรษาอยู่เดี๋ยวจากพรรษางานบุญกฐินอย่างเงี้ยก็ไปใช้ถ้าเป็นผ้าเม็ดเราขายอยู่เม็ดเท่าไหร่คะป้ากี
ค่ะ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายขาวเม็ดละสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบเองเออเม็ดละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าย้อมครามก็สามร้อยค่ะ
สำหรับสีขาว ถ้าเป็นสีแบบว่ามีย้อมครามด้วยนี่ก็สามร้อยนะคะหนึ่งเม็ดก็สามร้อยบาทโดยประมาณนะคุณลูกค้าก็ซื้อไปตัดเย็บได้ตามแต่ชอบนะไปตัดเป็นกระโปรงเป็นกางเกงเป็นเสื้อคลุมเป็นอะไรก็ได้นะคะก็ให้ช่างจัดการให้นี่เราซื้อเองเพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อสำเร็จเนี่ยบางทีมันอาจจะหลวมไปหรืออาจจะแน่นไปอย่างเงี้ยส่วนมากเลยถ้าเป็นผ้าพวกนี้โดยมากเราซื้อไปให้ช่างตัดให้เลยวัดขนาดตัวและตัดให้เลยโดยส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นผ้าเม็ดเนี่ยหลายคนก็สนใจได้ซื้อไปเหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวมาฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะอยู่ในหุ่นสวยๆนี่เห็นไหมคะลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบทรงดอยที่บอกมาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนี่นะ
ค่ะ ค่ะ ไปแปรรูป ค่ะ ค่ะ ใส่กับผ้าถุง
พร้อมกับผ้าซิ่นผืนนี้ประมาณเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยห้าสิบหรือเปล่าเอ่ย
สวย ตัวนี้เราตัดสำเร็จราคาที่พันสองค่ะ
พันสองตัดสำเร็จแล้วหนูสวมใส่สบายนะคะอยู่ประมาณพันสองร้อยนะคะของป้ากีผ้าฝ้ายเนี่ยที่นี่เขามีกระเป๋าย่ามขายด้วยนะคะคุณลูกค้าร้านอื่นไม่มีนะแต่ว่าร้านป้ากีเลยนะคะกระเป๋าย่ามแบบนี้สวยๆเป็นแบบทรงดอยก็ได้นะทรงแบบอีสานพื้นบ้านเราก็ได้เก๋ๆนะคะใบถ้าแบบเป็นกระเป๋าย่ามได้ใบราคาเดียวกันเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ตัวนี้ใบละสามร้อยค่ะ
ใบละสามร้อยบาททั้งหมดเลย
ใช่ค่ะราคา
นะสามร้อยทั้งหมดเลยนะคุณลูกค้าตอนนี้ปีที่แล้วมาไม่ใช่ราคานี้นะแพงกว่านี้นะ
<laughs> จ้ะ
แพงกว่านี้อันนี้เขาลดราคาให้นะคะช่วงโควิดลดราคาให้เลยค่ะเหลือสามร้อยนะคะจะมีแบบหลากหลายสีสันนะคุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยคือใส่ได้สองด้านเลยอะค่ะกลับด้านกลับด้านใส่ก็เป็นกระเป๋าได้สองด้านเลยคุณลูกค้าตรงนี้นะคะสามร้อยเองค่ะสำหรับกระเป๋านะคะสุดท้ายทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้ของเราค่ะนี่เลยชุดสวยๆที่ป้ากีป้าฝ้ายออกแบบตัดเย็บขึ้นมาเองนะคะตรงนี้สวยเก๋มากเลยทีเดียวค่ะ
มัน
นี่ท่านที่เป็นข้าราชการก็จะอยากได้แบบนี้มากเลยไปออกงานน่ะคุณหญิงคุณนายอย่างเงี้ย ใช่เลยนะคุณลูกค้าเนี่ยนะคะเสื้อก็ราคาก็อยู่ที่ พันหกร้อย หรือเปล่าคะ
ค่ะใช่
พันหกร้อย บาทถ้าเสื้อทรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะส่วนถ้าเป็นกระโปรงนี่ก็ตัดเย็บเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ พันสองร้อย
ตัวนี้พันหกค่ะตัวนี้
นะคะ ตอนนี้ พันหกร้อย หรออ๋อตอนนี้
ค่ะ
พันหกร้อย เพราะว่าอาจจะเป็นการแบบว่าตัดเย็บแบบพิเศษขึ้นมาอีกทีนึงนะคะแล้วก็ลายผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าแบบพิเศษนะคะอันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าอันนี้เนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวก็ไม่ถึง ห้าพัน หรอกนะสวยๆแล้วเราซื้อไปเนี่ยใส่ได้ตลอดปีตลอดไปนะคะก็เปลี่ยนแบบใส่เครื่องประดับอะไรบ้างนี่คือประหยัดอันตรานะคะอันตรา
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมคะยืมมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยืด
อันตราเนี่ยให้มาอีกแล้วค่ะยืมให้มาอีกแล้วขอบพระคุณมากค่ะอันตรากิฟต์ช็อปนะคะน่ารักที่สุดเลยให้ยืมทุกร้านเลยนะคะประดับชุดตกแต่งมากมายอยู่ตรงนี้นะคะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นใครสนใจก็แวะมากันได้อะไรเรากลับไปตรงบริเวณด้านหน้านะคะสุดท้ายสุดท้ายของเราตรงนี้เลยค่ะ ก็ฝากคุณลูกค้าเอาไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ดูผ่านทางไลฟ์สดของเราอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับคุณแม่ปอคนเดิมนะคะก็อย่าลืมทักมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ เอ็ม ซี เอ็น ซี ให้ไปตรงนี้เนาะก็เป็นเบอร์ของป้ากีนะคะทักส่วนตัวได้เลย
ค่ะ
add ไลน์อะไรกันไปก็ซื้อออนไลน์กันได้นะคะ
ได้
ถ้าเนี่ยก็คือทักมาทางออนไลน์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโปรโมชั่นออนไลน์แล้วนะคะถ้าอยากจะได้เสื้อนกยูงวันนี้ที่จัดโปรโมชั่นพิเศษไปสำหรับป้ากีผ้าฝ้ายเสื้อนกยูงจากปกตินะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนี่นะคะมาจากไลฟ์สดเหลือสามร้อยห้าสิบบาทเลยลดเป็นร้อยเลยคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นก็ทักทายกันมาได้นะคะส่วนใครที่ได้ดูผ่านทางเพจสุนีหรือว่าได้ยินเสียงที่เราประชาสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าคุณก็ตามมาจากไลฟ์อยู่เหมือนกันนะแล้วก็มาบอกได้นะฉันได้ยินเสียงอยู่ฉันก็เลยดูจากไลฟ์แล้วตามมาขอราคาพิเศษได้ไหม
ค่ะ ใช่ ได้เหมือนกัน
นะคะปากีได้ได้เสมออยู่แล้วนะเพื่อลูกค้าของ
ได้ค่ะ
Sunee Tower ของเราโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะ อ่าแล้ววันนี้ก็ถือได้ว่าได้แนะนำสินค้าของปากีก็ถือว่าของปากของคอนะจริงๆมันเยอะกว่านี้นะเยอะกว่านี้มากๆก็ขายไปเกือบหมดแล้วนะวันนี้เรามาเกือบวันสุดท้ายเลยนะก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งกันได้เลยอีกสามวันนะคะสำหรับของดีของเด่นสกลนครของเราร้านป้ากีผ้าฝ้ายก็ยังรออยู่ตรงบริเวณงานของตรงนี้นะคะก็ใกล้ๆกับจอ
ค่ะ
แอล อี ดี ชั้นหนึ่งแล้วตรงนี้แหละค่ะอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะคะคุณลูกค้าก็สามารถที่จะมาช้อปปิ้งกันได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะร้านป้ากีผ้าฝ้ายด้วย
ค่ะ
ที่มอบเสื้อสวยๆให้พิธีกรได้สวมใส่นะมาโปรโมทในวันนี้ด้วยขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามผ่านทางโซเชียลด้วยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกันวันนี้อีกหนึ่งไลฟ์ของเรานะคะ สิบหกนาฬิกานาทีทองนะคะก็ติดตามได้เดี๋ยวป้ากีผ้าฝ้ายจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์นาทีทองก็ติดตามได้ สิบหกนาฬิกาวันนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะเจเชียขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เสื้อนกยูง สนใจต่อนะคะ